بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับก็เจอกันนะครับในเทอมที่สองนะครับ ซึ่งในเทอมที่สองนี้นะครับ เราจะเรียนกันนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับนะรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับที่เราจะเรียนนั้นก็คือแนวคิดเชิงคำนวณนะในการพัฒนาโครงงานนะครับนะ นะ ในเนื้อหาแรกวันนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจกับแนวคิดเชิงคำนวณนะครับนะแนวคิดเชิงคำนวณคืออะไรนะครับแนวคิดเชิงคำนวณนะครับหรือ computational นะ thinking นะครับก็คือขบวนการคิดในการแก้ปัญหา ที่ทั้งมนุษย์และคอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจร่วมกันได้ นะครับจะทำอย่างไรให้มนุษย์เนี่ยและคอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจร่วมกันได้ มนุษย์สามารถทำงานนะครับสามารถสั่งงานมนุษย์เนี่ยนะครับสามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เข้าใจในสิ่งที่มนุษย์สั่งนะครับแล้วก็ประมวลผลและก็ให้ผลลัพธ์ออกมาตามที่ มนุษย์ต้องการนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีนะ สื่อกลางหรือว่ามีตัวที่จะทำให้มนุษย์และคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะเข้าใจร่วมกันได้นะครับมนุษย์นะครับสั่งคอมพิวเตอร์ได้นะครับคอมพิวเตอร์ก็เข้าใจในสิ่งที่มนุษย์สั่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายโดยรวมของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับคือขบวนการ คิดนะขบวนการคิดในการแก้ปัญหาทั้งที่มนุษย์และคอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจร่วมกันได้อาจจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ แนวคิดที่หนึ่งนะครับเรามาดูแนวคิดที่หนึ่งนะครับแนวคิดที่หนึ่งนี่นะครับก็คือ decomposition นะครับแนวคิดที่หนึ่งก็คือ decomposition นะครับก็คือแนวคิดการแยกย่อยนะครับก็คือแตกปัญหาขบวนการออกเป็นส่วนๆนะเป็นส่วนย่อยออกมานะครับ นะ อ่าเป็นส่วนนะครับแยกแยกแยกออกมานะครับจากปัญหานะที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยเราก็แยกส่วนออกมานะครับนะ อ่ามาดูต่อนะครับในแนวคิดที่สองนะครับ แนวคิดที่สองนี่นะครับเขาจะเรียกว่า pattern recognition ก็คือแนวคิดการจดจำรูปแบบนะครับอันนี้ดูความเหมือน นะความแตกต่างของรูปแบบนะการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะมีอะไรที่เหมือนกันมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับเพื่อใช้ในการแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราดูสี่แนวคิดก่อนนะครับนะ อันนี้ผ่านไปแล้วนะครับสองแนวคิดหนึ่งก็คือ decomposition นะครับการแยกย่อยนะครับนะแตกปัญหา นะออกเป็นส่วนๆนั่นเองนะครับแล้วก็สองนะ pattern recognition นะแนวคิดการจดจำรูปแบบนะก็คือดูความเหมือนความต่างของรูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนที่สามนะครับแนวคิดที่สามเนี่ยเขาจะเรียกว่า abstraction หรือว่าแนวคิดเชิงนามธรรมนะครับแนวคิดเชิงนามธรรมนี้นะก็คือมุ่งเน้นความสำคัญของปัญหาโดยไม่สนใจรายละเอียดที่ไม่จำเป็นนะครับนะก็คือสนใจข้อมูลที่จำเป็นในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ตัวไปนะครับ แนวคิดที่สี่นี้นะครับก็คือ algorithm design นะครับแนวคิดการออกแบบขั้นตอนก็คือนะครับแก้ปัญหาโดยออกแบบกระบวนการทำงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะหนึ่งทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไรนะเหล่านี้เป็นต้นนะครับอ่า จำให้ดีนะครับแนวคิดทั้งสี่แนวคิดนี้นะครับนะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ นะ อ่ามาดูตัวอย่างกัน นะ ตะวันเป็นชายวัยทำงานที่ขยันขันแข็งและพยายามทำทุกอย่างเพื่อเป็นพลเมืองดีต่อสังคม แต่วันนี้ตะวันประสบปัญหาโดยรถยนต์ของตะวันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ อ่าเห็นไหมครับปัญหาของเขาคือ นะครับ ไม่รถของเขาเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับนะเนื่องจากเกิดจากสาเหตุสองประการนะครับได้แก่อะไรบ้างมาดูกันนะครับ นะ การแรกคือรถยางแบนนะครับ ประการที่สองก็คือรถวิ่งช้าเพราะน้ำมันใกล้จะหมดนะครับนะ ตะวันจะใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะครับแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น นะดังนี้มาดูนะครับ นะอ่า ปัญหาของเขาคือรถเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเกิดจากนะสาเหตุเนี่ยมีอยู่สองประการด้วยกันก็คือรถยางแบนกับรถวิ่งช้าเพราะน้ำมันใกล้หมดนะครับ ทีนี้ตะวันจะใช้แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยมาแก้ปัญหานี้อย่างไรมาดูนะครับ เมื่อกี้เรารู้ไปแล้วว่าแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสี่แนวคิดแนวคิดแรกก็คือการแยกย่อยนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดนี้เนี่ยนะครับ นะ ก็คือการแยกปัญหานะครับโดยตะวันสามารถแยกแยะปัญหาเนี่ยออกได้เป็นสองประเด็นนะครับแยกปัญหาที่รถมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ย นะตะวันเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยเขาก็แยกออกมาได้เป็นสองประเด็นนะครับได้แก่หนึ่งก็คือรถยางแบนนะครับนะสองก็คือน้ำมันเนี่ยใกล้หมดอ่านี่คือเขาแยกย่อยออกมานะครับแยกปัญหาออกมาจากปัญหาที่รถมันเคลื่อนที่ไม่ได้เขาก็แยกออกมาเป็นสองประเด็นนะครับอันนี้เราคิดว่านะเราเรียกว่าแนวคิดการแยกย่อยนะครับมาดูต่อนะครับ ต่อไปครับ นะแนวคิดที่สองนะครับที่เราเพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อกี้ก็คือแนวคิดการจดจำรูปแบบนะครับเป็นอย่างไรมาดูครับ นะ ก็คือการเข้าใจรูปแบบนะครับตะวันนะครับต้องจัดการกับยางรถนะก่อนเติมน้ำมันเนื่องจากน้ำมันที่เหลืออยู่ไม่มากพอ นะครับนะที่ตะวันจะขับรถไปถึงสถานีบริการน้ำมันดังนั้นตะวันควรมุ่งแก้ปัญหายางแบนก่อนนะครับยางรถก่อนนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเขาจะจำรูปแบบแล้วนะครับนะก็คือเขาผ่านไปทำงานทุกวันเนี่ยนะตะวันก็จะรู้ว่าสถานีน้ำมันเนี่ยนะมันอยู่ใกล้หรือไกลนะจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นจากการเข้าใจตรงนี้นะครับนะตะวันก็ควรที่จะนะครับ ทำไงครับนะจัดการกับยางรถก่อนนั่นเองนะครับนะเพราะน้ำมันเนี่ยเนื่องจากน้ำมันที่เหลืออยู่เนี่ยไม่มากพอนะครับนะ ที่จะขับรถยนต์ไปถึงสถานีบริการน้ำมันได้นะ ดังนั้นก็คือต้องนะมุ่งเน้นแก้ไขปัญหายางรถก่อนนะครับนี่คือแนวคิดของในนะในการจดจำรูปแบบนะครับ ต่อไปเรามาดูต่อไปนะครับ แนวคิดเชิงนามธรรมนะเราจะใช้แนวคิดเชิงนามธรรมมามาแก้นะแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยมาแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับนะ ก็คือหากแนวคิดรวบยอดของแต่ละปัญหาย่อยนะครับเป็นการมุ่งเน้นความสำคัญของปัญหาโดยไม่สนใจรายละเอียดที่จำเป็นนะครับ การคิดรวบยอดของปัญหาดังกล่าวนะ จะได้ว่าตะวันต้องทำการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเมื่อรถยางแบนนะครับนะ นะ เขาก็จะต้องทำการเปลี่ยนยางรถยนต์ทีนี้ครับนะเมื่อทำการเปลี่ยนยางรถยนต์เนี่ยนะมันก็จะเข้าไปใน ขั้นตอนที่สี่นะครับแนวคิดที่สี่ก็คือแนวคิดการออกแบบขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อตะวันต้องการเปลี่ยนยางรถนะครับตะวันก็ต้องออกแบบขั้นตอนวิธีในการเปลี่ยนยางรถดังนี้นะครับ นะอ่า หมุนนะหมุนนะ หมุนบล็อกเพื่อคลายเห็นไหมครับเอาล้อออกมานะครับนะใช้แม่แรงยกขึ้นก่อนนะครับใช้แม่แรงยกขึ้นแล้วถอดน็อตออกนะครับนะถอดล้อออกเปลี่ยนล้ออะไหล่แทนที่นะครับใส่น็อตแล้วปล่อยแม่แรงนะครับเข็นน็อตให้แน่นนะครับรถก็จะนะสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้นะครับนะ เพราะว่าได้เปลี่ยนยางแล้วนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างทั้งการใช้ทั้งสี่แนวคิดนะครับที่กล่าวไปเมื่อตะกี้ในการแก้ปัญหาซึ่งนั่นเราเรียกว่าแนวคิดเชิงคำนวณนั่นเองนะครับ นะ ก็ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์